ความเป็นสหายไม่มีในคนพาล พระพุทธภาษิตจรันเจนาทิคัจเชยยะเสยยังสดิสมัตโน เอกจริยังดันหั่งกยิรานัตถิบาเลสหายตาแปลว่า หากไม่ได้สหายผู้มีคุณเช่นกับตน หรือประเสริฐกว่าตนก็พึงทำการเที่ยวไปคนเดียว ไว้ให้มันคือไม่พึงคบใครเพราะคุณเครื่องเป็นสหายไม่มีในคนพาล อธิบายความบุคคลเมื่อแสวงหากัลยาณมิตรต้องการกัลยาณมิตรก็พึงคบหาสมาคมกับมิตรผู้มีคุณธรรมเช่นตนหรือสูงกว่าตนหากไม่ได้มิตรเช่นนั้นก็พึงยึดความเป็นผู้เดียวไว้ให้มันคือนั่งคนเดียวเดินคนเดียวไปคนเดียวนอนคนเดียว รวมเรียกว่าเอกจริยัง ทั้งนี้เพราะคุณเครื่องเป็นสหายไม่มีในคนพาลแปลว่าถ้าไม่ได้คบคนดีก็อย่าคบคนพาลเพราะบุคคลเมื่อคบคนพาลย่อมเสื่อมลง เมื่อคบคนเสมอกันย่อมไม่เสื่อมจากคุณธรรม เมื่อคบคนประเสริฐกว่าย่อมเจริญด้วยคุณทั้งหลายมีศีลเป็นต้น เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าคนพาลอันบัณฑิตไม่พึงคบ ไม่พึงเข้าไปนั่งใกล้ เว้นไว้แต่เอ็นดูเขาต้องการอนุเคราะห์เขาให้พ้นจากความเป็นพาล คุณเครื่องเป็นสหายนั้นท่านหมายเอาศีลกถาวัตถุคือถ้อยคำที่ควรพูดสิบธุดงคุณสิบสามวิปัสสนาคุณมรรคสี่ผลสี่วิชาสามอภิญญาหกเป็นต้นคุณเหล่านี้ย่อมหาไม่ได้ในคนพาล พระศาสดาตรัสพระพุทธภาษิตนี้เมื่อประทับอยู่ณเชตวนารามเมืองสาวัตถี ทรงปรารภสัทธิวิหาริกของพระมหากัสสปมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องสัทธิวิหาริกของพระมหากัสสปเถระ เรื่องเกิดขึ้นที่เมืองราชคฤห์ก่อน คือสัทธิวิหาริกของพระมหากัสสปสองรูปปรนนิบัติพระเถระอยู่ณถ้ำปิปผลิใกล้เมืองราชคฤห์นั่นเอง ในสองรูปนั้นรูปหนึ่งทำงานทุกอย่างเพื่อพระเถระด้วยความเคารพเลื่อมใสในพระอุปัชฌาย์ส่วนอีกรูปหนึ่งมิได้ทำแต่แสดงให้เห็นเสมือนว่าการงานทุกอย่างตนเป็นผู้ทำตัวอย่างเช่น เมื่อภิกษุรูปหนึ่งจัดแจงน้ำล้างหน้าและไม้ชำระฟันไว้ให้พระเถระเรียบร้อยแล้วตนก็รีบเข้าไปเรียนพระเถระเอาหน้าว่ากระผมได้จัดแจงน้ำล้างหน้าและไม้ชำระฟันไว้เรียบร้อยแล้วครับ นิมนต์ล้างหน้าเถิดดังนี้เป็นต้น ในเรื่องอื่นๆก็ทำนองเดียวกัน ต่อไปนี้จะสมมติชื่อภิกษุผู้ปฏิบัติดีว่าภิกษุกอ ส่วนอีกรูปหนึ่งผู้ชอบเอาเปรียบเอาหน้าว่าภิกษุขอ ภิกษุกอได้รู้พฤติการของภิกษุขอเช่นนั้นอยู่เสมอก็ไม่ค่อยพอใจอยากจะแกล้งให้บ้าง วันหนึ่งเมื่อภิกษุขอฉัน เพลเสร็จแล้วนอนหลับอยู่ ภิกษุกอต้มน้ำสำหรับพระเถระอาบ แล้วตักใส่หม้อใบหนึ่งไว้หลังซุ้มสำหรับอาบน้ำแล้วแกล้งเหลือน้ำไว้หน่อยหนึ่งตั้งไว้บนเตาไฟให้พ่นไออยู่ ภิกษุขอตื่นขึ้นในเวลาเย็นได้เวลาพระเถระอาบน้ำเห็นไอน้ำพุ่งออกจากหม้อต้มก็รู้ทันทีว่า ภิกษุขอต้มน้ำไว้เดือดแล้วอยากจะเอาหน้าจึงเข้าไปเรียนพระเถระว่า ท่านขอรับน้ำสำหรับอาบกระผมต้มไว้เดือดแล้วตั้งไว้ในซุ้มนิมนต์ส่งน้ำเถิด แล้วเข้าไปในซุ้มน้ำกับพระเถระ เมื่อพระเถระถามหาน้ำจึงเอากระบวยจ้วงลงไปในภาชนะน้ำที่เห็นไอพุ่งอยู่ รู้ว่าไม่มีน้ำจึงโพลธนาด่าว่าภิกษุกอว่า ท่านจงดูเถิดภิกษุกอทำได้ยกเอาภาชนะเปล่าไม่มีน้ำตั้งไว้บนเตาแล้วหนีไปเสีย กระผมเรียนท่านให้มาอาบก็โดยเข้าใจว่ามีน้ำอยู่ ดังนี้แล้วได้ถือเอาหม้อน้ำไปยังท่าน้ำฝ่ายภิกษุกอเห็นเช่นนั้นก็ชอบใจรีบนำน้ำอุ่นจากหลังซุ้มมาตั้งไว้ในซุ้มให้พระเถระอาบ พระเถระใคร่ครวญดูพฤติการของศิษย์ทั้งสองก็เข้าใจได้โดยตลอด ในเวลาเย็นจึงให้โอวาทแก่ภิกษุขอว่า เป็นบรรพชิตกระทำเช่นนั้นไม่สมควรอะไรที่ตนทำก็ควรว่าทำ อะไรไม่ได้ทำก็ควรว่าไม่ได้ทำอย่าไปแย่งความดีของคนอื่นเพียงเพื่อเอาหน้า ภิกษุขอแทนที่จะเชื่อฟังพระเถระแล้วกลับตัวเสียแต่กลับด่าว่าพระมหากัสสปว่า อาศัยเรื่องเล็กน้อยคือเรื่องน้ำอาบแล้วด่าว่าตนเธอโกรธพระเถระ ในวันรุ่งขึ้นจึงไม่ได้ไปบิณฑบาตกับพระเถระ ส่วนพระเถระได้ไปที่แห่งหนึ่งกับภิกษุกอ ภิกษุขอเข้าไปสู่ตระกูลอุปถากตระกูลหนึ่งของพระเถระ เมื่อโยมถามว่า พระเถระไปไหนจึงไม่มาได้บอกว่าท่านไม่สบายอยู่ที่วิหาร คือที่อยู่ ควรจะถวายอะไรไปจึงจะควรเล่าขอรับอุปถากถาม ภิกษุขอจึงบอกชื่ออาหารที่ตนชอบทุกอย่าง เมื่ออุปถากถวายมาแล้วก็ฉันเสียเองในระหว่างทางหาได้ถวายพระเถระไม่ พระเถระได้ผ้าเนื้อละเอียดผืนหนึ่งในวันนั้นก็มอบให้แก่ภิกษุกอผู้ปฏิบัติชอบในตน ในวันรุ่งขึ้นท่านไปสู่ตระกูลอุปถาก พวกอุปถากถามถึงความไม่ผาสุกของท่านตามที่ภิกษุขอว่า และได้ส่งอาหารชนิดนั้นไปถวายท่านได้ฉันแล้วหรือบัดนี้ท่านผาสุกดีแล้วหรือ พระเถระนิ่งเสียท่านรู้ว่าภิกษุขอทำเรื่องอีกแล้ว เวลาเย็นท่านจึงถามภิกษุขอว่าเมื่อวานนี้ได้ทำอะไรในตระกูลอุปถากบ้าง เมื่อภิกษุขอเล่าให้ฟังท่านจึงให้โอวาทว่าทำอย่างนั้นไม่สมควรบรรพชิตไม่ควรขอด้วยอาการหลอกลวง ภิกษุขอโกรธท่านมากผูกอาฆาตในพระเถระว่า ในวันก่อนหาว่าเราพูดเท็จเรื่องน้ำอาบวันนี้ก็อีก เราไปได้อาหารในสกุลอุปถากของท่านมาเพียงกำมือหนึ่งก็ตำหนิว่าบรรพชิตไม่ควรทำวิญญัตคือการขอแล้วนำมาฉัน ผ้าที่ได้ก็ไม่แบ่งให้เราให้แก่ภิกษุกอเพียงรูปเดียว กรรมของพระเถระหนักนักเราจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างตอบเสียบ้าง ดังนั้นในวันรุ่งขึ้นเมื่อพระเถระเข้าไปบิณฑบาตในเมือง พระขอจึงทุบเครื่องใช้ไม้สอยเสียสิ้นเป็นต้นว่าถ้วยชามใส่อาหารและหม้อต้มน้ำแล้วจุดไฟเผาบรรณศาลา สิ่งใดที่ไฟไม่ไหม้ก็เอาพลองทุบทำลายสิ่งนั้นเสียแล้วหนีไป พระขอนั้นตายแล้วไปเกิดในอเวจีมหานรก มหาชนทราบเรื่องแล้วติเตียนพระขอว่าไม่อดทนแม้แต่คำตักเตือนของอุปัชฌายะอาจารย์เล็กๆน้อยๆต่อมาวันหนึ่ง ภิกษุรูปหนึ่งจากกรุงราชคฤห์ไปเมืองสาวัตถีเข้าเฝ้าพระศาสดา พระพุทธองค์ตรัสถามถึงพระมหากัสสปว่าอยู่สบายหรืออย่างไร ภิกษุนั้นกราบทูลว่า พระมหากัสสปอยู่สบายดีและทูลเล่าเรื่องที่สัทธิวิหาริกรูปหนึ่งของท่านโกรธที่ท่านตักเตือนและจุดไฟเผาบรรณศาลาเสีย พระศาสดาตรัสว่าภิกษุนั้นแม้ในอดีตสมัยเกิดเป็นลิงก็เคยประพฤติเช่นนี้แล้วเหมือนกัน แม้เขากล่าวสอนด้วยดีก็โกรธแล้วตรัสเล่าว่า ในอดีตกาล นกขมิ้นตัวหนึ่งทำรังอยู่ในหิมวันตะประเทศ วันหนึ่งฝนตกหนัก ลิงตัวหนึ่งสะท้านเพราะความหนาวเข้าไปใกล้รังนกขมิ้น นกเห็นลิงหนาวสั่นจึงปราศัยว่า ศีรษะและมือเท้าของท่านก็เหมือนมนุษย์ทำไมท่านจึงไม่รู้จักทำเรือนอยู่ ลิงตอบว่าเจ้าขมิ้นน้อยเอ๋ยศีรษะมือและเท้าของเรา ละไม้คล้ายของมนุษย์ก็จริงแต่เราไม่มีปัญญาประเสริฐอย่างมนุษย์เพราะฉะนั้นเราจึงทำที่อยู่ไม่ได้ นกขมิ้นต้องการให้ลิงทำกระท่อมน้อยๆอยู่เพื่อป้องกันหนาวและร้อนจึงกล่าวด้วยความหวังดีว่า คนที่มีจิตไม่มั่นคงกลับกรอกง่ายมักประทุษร้ายมิตรเป็นคนรวนเรอยู่เสมอย่อมไม่มีความสุข ท่านจงใช้ความพยายามอย่าคิดอยู่เพียงว่าตนไม่มีปัญญา จงพยายามทำกระท่อมสำหรับป้องกันหนาวและลมเถิด ลิงคิดว่านกขมิ้นตัวนี้หาว่าเราเป็นผู้มีจิตไม่มั่นคง มักประทุษร้ายมิตรเราจะแสดงข้อที่เขากล่าวหานั้นให้เป็นจริงดังนี้แล้วจึงจับรังนกขมิ้นมาขยี้เสีย นกขมิ้นหนีออกทางหนึ่งไปแล้ว พระศาสดานำอดีตนิทานมาแล้วทรงสรุปว่า ลิงในกาลนั้นมาเป็นภิกษุพูดทำลายบรรณศาลา นกขมิ้นมาเป็นพระมหากัสสป และว่าการอยู่ผู้เดียวของกัสสปดีกว่าอยู่ร่วมกับศิษย์อันเป็นพาล ดังนี้แล้วตรัสพระพุทธพจน์ว่าจรัญเจนาทิคเชยะเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วเป็นต้น